สวัสดีครับ สวัสดี ทุกทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เทคซาวด์ ทุกๆคนนะครับ ก็วันนี้ก็จะพามาชมตู้บลูทูธ อ่ามินินะครับใบเล็กๆนะครับ เป็นดอกขนาด สอง นิ้ว นะครับผมก็แบต ก็ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้ก็ใช้ได้ประมาณ เกือบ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 ทั้งวันนะครับตัวนี้ถ้าเปิดประมาณปานกลางปานกลางนะครับไม่เร่งสุดอะไรมากนะครับ ก็มาดู ฟังก์ชันกันเลยนะครับว่าจะมีอะไรบ้างครับผมนะครับ ก็ตัวนี้ก็จะมีสวิตช์ปิดเปิดนะครับตัวนี้ นะครับเป็นหลอด แอล อี ดี สวยงามนะครับก็จะมี volume นะครับตัวนี้ก็จะเป็น volume นะครับปรับ gain เสียงนะครับผมเสียงเบาเสียงแรงก็ตัวนี้นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะเป็นเสียงแหลมนะครับก็ข้างล่างก็เสียงแหลม นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเสียงเบสนะครับผมตัวนี้ตัวนี้นะครับก็ ข้างหลัง นะครับข้างหลังก็จะเป็น passive นะครับ นี่ passive นะครับสีสันสวยงามนะครับน็อตนะครับ น็อตที่ใช้นะครับเป็นน็อตชุบชุบชุบอย่างดีนะครับผมตัวนี้ไม่ขึ้นสนิมนะครับ นี่นะครับข้างบนก็จะขันนะครับเข้า นะพอดีนะครับผมนี่ครับครับยึดน็อตสวยงามครับผม ตัวนี้ โลโก้นะครับก็จะเป็น เทคซาวนะครับผมเป็นตัวนูนนะครับผมตัวนี้ตัวนูนสั่งทำพิเศษนะครับตัวนี้ เป็นตัวนูนนะครับ ข้างล่างก็จะมีลูกยางให้สี่จุดนะครับ กันรอยนะครับกันวางนะครับไม่ให้ข้างล่างเป็นรอยอันนี้จะมีหูยกให้นะครับตัวนี้มีหูยกให้เรียบร้อยนะครับผม ในราคาที่พอฟังนะครับผม ตัวนี้ เราก็จะมีที่ ชาร์จแบตให้อีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ชาร์จแบตให้อีกหนึ่งตัวนะครับ ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับผมตัวนี้แถมแถมแถมไปด้วยนะครับ เนี่ยนะครับก็มีสถานะบอกนะครับผม ถ้าเต็มมันก็จะขึ้น นะครับแจ้งเตือนนะครับผมตัวนี้ได้ไปครบชุดนะครับผม นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกำลังวัตต์อยู่ที่ เอ่อยี่สิบบวกยี่สิบนะครับผมตัวนี้นะครับ สวยงามครับผมสวยงามครับตัวนี้ นะครับคุ้มราคาแน่นอนเสียงดีครับ ตัวนี้ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ